ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดถนนใหญ่นะครับของเราติดถนนเส้นสามสี่หกนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลทุ่งบัวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราเนื้อที่ห้าไร่สามงานกับอีกแปดสิบสองตารางวานะครับของเราเป็นแปลงที่ปลูกข้าวอยู่นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะครับจะทำเป็นปั๊มน้ำมันนะครับเปิดร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับหรือว่าทำเป็นที่จอดรถสิบล้อนะครับของเราเหมาะเลยนะครับของเราติดถนนใหญ่นะครับนี่นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ เป็นถนนใหญ่เส้นสามสี่หกนะครับนี่นะครับ นะครับถ้าเราจะเชื่อมต่อกับถนนนะครับเราก็วางท่อถมดินนะครับข้ามไปนะครับเหมือนกับแปลงนี้นะครับนะนี่ครับเหมือนกับแปลงที่อยู่ข้างเรานะครับอันนี้เขาก็ ซื้อไปแล้วนะครับซื้อไปแล้วก็วางท่อถมดินเข้าไปนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับถือว่าเหมาะมากเลยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับนี่ครับของเราติดถนนเส้นนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าถนนหมายเลขสามสี่หกนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งไปประมาณสิบกิโลนะครับเราจะไปถึงตัวอำเภอกำแพงแสนนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับก็อยู่ที่สิบเอ็ดกิโลนะครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับเนี่ยครับถนนค่อนข้างดีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับของเราติดถนนใหญ่นะครับเนี่ยครับอันนี้คือ บริเวณ ด้านหน้าที่ดินของเรานะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้ามาทางถนนใหญ่นะครับของเราเป็นทางทิศเหนือนะครับ นะครับทางนี้นะครับทางนี้ก็จะไปทางกาญจนบุรีไปพนมทวนนะครับแต่ถ้าเราจะกลับเข้ากรุงเทพนะครับเราก็วิ่งไปนี่เลยนะครับ นะครับถ้าเราจะเชื่อมต่อกับที่ดินของเรานะครับเราก็วางท่อถมดินเข้าไปนะครับอ่ะผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับ นี่อย่างแปลงนี้นะครับ อันนี้เขาซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็ วางท่อถมดินนะครับนะครับก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับ ที่ดินของเราได้เลยนะครับเหมาะที่จะทำธุรกิจนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะนี่ครับประมาณนี้นะเพราะว่าเสาไฟฟ้านะครับอยู่นี่นะครับ นี่ครับเสาไฟฟ้าใหญ่อยู่นี่นะนี่ครับของเราประมาณนี้นะนี่ครับ ครับแล้วก็จากตรงแนวเขตเราตรงนี้นะ ฟืบเราไปนู่นเลยนะครับไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับครับของเราหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรนะครับไปถึงนู่นนะครับหกสิบนะครับถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากตรงนี้นะ จากตรงแนว เขตเราตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้ แล้วก็ผมหมุนตัวย้อนขึ้นไปนู่นเลยนะครับ ครับไปถึงตรงช่วงด้านหลังที่ปลูกอ้อยนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับนี่ครับของเราจะชิ่งเฉียงนิดนึงนะครับหน้ากว้างหกสิบนะครับ ลึกฝั่งขวานะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับส่วนด้านโน้นนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับอ่ะ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ วางท่อถมดินนะครับเนี่ย ก็ทำเป็นทางเข้ามานะครับก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ นะครับสำหรับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสามล้านห้านะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนใหญ่นะครับ การเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับและแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับแถวกำแพงแสนนะครับถือว่าเป็นที่ค่อนข้างดอนนะครับที่สูงนะครับ เนี่ยถมดินให้ที่สวยเลยนะครับทำธุรกิจเหมาะเลยนะครับ ครับตอนนี้ของเราก็เป็นแปลงที่ปลูกข้าวอยู่นะครับ ถือว่าเนื้อที่กำลังพอใช้นะครับสำหรับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ไม่เยอะเกินนะครับหน้ากว้างก็ใช้ได้นะครับหน้ากว้างอยู่ประมาณหกสิบนะครับ นี่ครับจะเปิดปั๊มนะครับ หรือว่าจะทำเป็นพวกร้านขายของขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ นี่ครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับประมาณนี้นะนี่ครับแล้วก็จากตรงนี้อ่ะผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะ ฟืบไปนู่นเลยนะครับไปหาธงตรงนู้นนะครับนะนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเมตรนะครับครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ ของเราไปตามแนวคันนี้เลยนะครับฟืบไปถึงนู่นเลยนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับด้านแถบนี้นะครับนี่ครับ นะครับแล้วหันหน้าขึ้นทิศเหนือนะครับสำหรับท่านที่ชอบที่ดินหันหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับจะทำธุรกิจนะครับนะครับแล้วของเราอยู่ฝั่งขาขึ้นนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดู แนวขอบเขตนะครับช่วงด้านท้ายนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับนี่ครับของเราประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็นี่ผมย้อนกลับนี่นะนี่ครับ นู่นเลยนะครับไปหาด้านถนนใหญ่นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับด้านแถบนี้นะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ นะครับเราไปหาแนวเขตเราด้านแถบโน้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับอ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวเขตเราฝั่งโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับนะนี่ครับผมเดินมาจากด้านโน้นนะครับมานี่นะครับของเราก็ตรงนี้นะครับจากโน้นมานี่นะครับอยู่ที่หกสิบนะครับแล้วก็นี่ครับย้อนกลับขึ้นไปนะครับด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนใหญ่นะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับจะเอาไว้เปิดเป็นปั๊มน้ำมันนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับ หน้ากว้างสวยนะครับเดินหันหน้าขึ้นทางทิศเหนือด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสามล้านห้านะครับของเราอยู่ที่ตำบลทุ่งบัว อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ